ที่ตังเวโอโออย่างมีจังหวะรวยโอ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  ถ้าเราทำเป็นจังหวะอย่างนี้มันจะจับตัวนี้ให้โดนเลย
โอเคผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Talesrunner วันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการทำ auto ปั๊มด่าน หุบเขาน้ำแข็งด่านมังกรด่านปากขนมหรือไม่ก็ด่านชูการ์แลนด์นะครับได้ทุกด่านเลยด่านทั่วไปโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตัวโปรแกรมมันก่อนอย่างแรกเลยที่เราต้องมีก็คือ Automatic Mouse and Keyboard นะครับผมก็เปิดมา นี่ ก็โอเคเมื่อกี้ผมเซตค่าไว้ พอดีว่าอัดไปแล้วคลิปนึงแต่ว่าลืมกดอัด โอเคมาอย่างแรกเลยเราต้องไปหาห้องก่อนสักห้องหนึ่ง เดี๋ยวนะ หาห้องที่เขาอยู่กันแล้วนี่สมมติเรามาห้องนี้ เขาเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วขอโทษนะอ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคมารีบหน่อยแบบนี้เสร็จกด Smart Click นะผม แล้วก็กดนี่กด Shift แล้วก็ลูกศรมาด้านซ้ายไปให้สุดเลย แล้วก็กด Shift แล้วก็ลูกศรขึ้นข้างบน นี่ ทีนี้ก็ให้มันโฟกัสที่ F9 นะผมนี่โฟกัสที่ F9 แล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งที นะโอเคปุ๊บนะเราออกจากห้องก่อน โอเคมา แล้วก็ วิธีการต่อมานะผมก็คือ ตั้งค่าตามผมเลยนะก็อันนี้ก็เป็น 95 ก็คือความสมจริง แบบให้เหมือนที่สุดอะ 95% แล้วก็อันนี้ให้ติ๊ก never time out ออกแล้วก็ปรับเป็น 5 วิ นี่ 5 วินะ แล้วก็ อันนี้ให้ปรับเป็น search the picture in the enter screen แล้วก็ move mouse to the picture and click แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น continue to the next action นะครับผม แล้วก็ติ๊กที่ allow the mouse to automatically อันนี้แล้วก็ตัวนี้ปรับเป็น 100 ms ก็คือ 100 millisecond นะครับผมโอเคตามผมแบบนี้นะแล้วกดโอเค ขั้นต่อมาก็จะให้ปรับ keystroke ก็คือปรับ ตอนแรกกดนี่กดคีย์ตรงนี้แล้วก็ไปที่ ESC หนึ่งทีปุ๊บอ่ะ ไม่ติดปะ เอาใหม่กด ESC อ่ะโอเคนี่ขึ้นแล้ว กดรัวๆแล้วก็ได้ของผมไม่ติดไม่รู้ทำไมแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น100 millisecond ตามนี้เลย ESC แล้วกดโอเค ขั้นต่อมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เป็นกด enter โอเคขึ้นแล้ว แล้วก็ปรับตัวนี้เป็น100 millisecond เหมือนเดิมกดโอเคทีนี้กด copy แล้วกดวางตัว enter นะผม แล้วก็นี่แบบนี้ มันจะเป็น100หมดเลย แล้วก็ตรงที่ play option ให้เราปรับเป็น repeat for ตอนแรกมันจะขึ้นอยู่ มันจะขึ้นแบบนี้ นี่ ไม่ใช่สิ โอเคมันจะขึ้นแบบนี้ตอนแรก ให้เราปรับเป็นชั่วโมงปรับเป็นชั่วโมงไปเลย แล้วก็ปรับไปสัก24แล้วก็ได้ให้มันเล่นทั้งวันเลย เดี๋ยวเราจะหยุดตอนไหนเราค่อยมาหยุดเองนะครับผม โอเคตั้งค่า auto มีแค่นี้นะผมส่วนตัว auto เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวขอรับนี้ก่อน โอเคพอมาแล้วก็เราไปที่ห้องกันเลย นี่ ขอหาห้องก่อน มันเต็มหมดทุกห้องแล้วอะ มีห้องไหนเหลือบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูข้อความนะครับผม โอเค จะหาห้องเจอไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโอเค ห้องเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยแล้วก็ให้เราเปิดตัว auto นี่กด play เลยแล้วเดี๋ยวดูมันจะกดอัตโนมัติเลยนะผมปุ๊บน่าเห็นไหม แล้วหัวห้องก็จะกดทันที นะส่วน วิธีการเล่นนะผมก็คือให้เราหาอะไรสักอย่างมาทับปุ่มเดินหน้าไว้ตัวผมจะใช้เป็นแม่กุญแจนะผม นี่มันเป็นเหล็กแล้วก็มีน้ำหนักมากโอเคผมทับไปเลยนะ นี่ผมทับไปแล้ว โอเคตอนนี้ผมไม่ได้กดแล้วนะผมปล่อยให้มันเล่นยาวนี่เห็นไหม ผมไม่ได้กดอะไรเลยตอนนี้ปล่อยคือเล่นยาวแล้วมันจะจัดการเองทุกอย่าง นี่เห็นไหมมันจะเดินหน้าเองมันจะมีกด enter 2 ครั้งด้วย ที่ให้กด ESC แล้วกด enter ไว้เผื่อสมมติว่า มีคน อาจจะแบบ ยังไงอะเชิญเข้าปาร์ตี้อะไรประมาณนั้นหรือถ้าไม่เกี่ยวก็แบบเป็นพวก ตัวรู้ประจำเดือนที่มันขึ้นมาที่เป็นชิ้นส่วนให้กดตกลงก็เดี๋ยวมันจะกดตกลงเองไปเลย แล้วก็ปล่อยยาวได้เลย นะครับผมก็ตั้งค่าเป็น ESC แล้วก็กด enter ไป2 ครั้ง แล้วก็หาอะไรมาทับไว้ที่ปุ่มเดินหน้า ถ้าเกิดใครไม่รู้จะเอาอะไรผมแนะนำให้เป็นแม่กุญแจ หรือว่าอาจจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้ขวดน้ำที่มีขนาดเล็ก หรือไม่ก็เป็นหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะเอาอะไรจริงๆก็ใช้เป็นเหรียญนะครับผมเอาเหรียญมาเสียบไว้ถ้าเกิดใครเคยทำก็เอาเหรียญมาเสียบไว้ได้เลย โอเคนี่ นะครับผมได้ง่ายมากตาหนึ่งไม่เกิน1 นาทีแน่นอน1 ตาไม่เกิน1 นาทีถ้ารวมเวลากดก็เอาง่ายๆก็คือประมาณ2 นาทีเราจะเล่นจบรอบหนึ่ง รวมเวลากดข้างนอกรวมเวลาตอนลงมานะครับผม นี่ EXP ที่ได้โอ้โหเยอะใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าทำไมผมได้เยอะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปสอนนะครับผม ครั้งหน้าผมจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีหา EXP ให้ได้ Talesrunner ให้ได้ EXP Talesrunner ที่เยอะมากๆ EXP TR นี่ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะมันกดเอง auto ไปเลยยาวเลย เห็นไหม แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยยาวไปได้เลย แล้วเดี๋ยวมันจะกดเองอัตโนมัตินี่ก็เล่นตามต่อไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงมาเองเลยตอนนี้มือผมไม่ได้อยู่กับคีย์บอร์ดไม่ได้อยู่กับเมาส์เลยนะผม นี่ โอเค เดี๋ยวคลิป Talesrunner เดี๋ยวผมจะทำเป็น4คลิปนะครับก็คลิปแรกก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนเกี่ยวกับการทำ auto คลิปที่2ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ วิธีหา EXP ว่าทำยังไงให้ได้ EXP เยอะผมมีเคล็ดลับวิธีหา EXP ได้เยอะมันได้เยอะมาก แล้วก็วิธีที่3ก็คือ ไม่ใช่วิธีที่3คลิปที่3จะเป็นคลิปสอน ไม่ <laughs> ใช่คลิปสอนอีกเป็นคลิปเปิดกล่อง ก็เปิดกล่องทั่วไปที่หาได้เรื่อยๆหากล่องจากชูการ์แลนด์อะไรเงี้ยที่แล้วก็คลิปที่4จะเป็นคลิป เปิดกล่อง special ก็คือเปิดกล่องยศตั้งแต่ยศลูกเจี๊ยบแดงจนถึงยศบุตรปีศาจนะครับผม ก็ รอดูคลิปเลย นี่ เดี๋ยวรอดูคลิปเลยติดตามฝากติดตาม channel ไว้ด้วยก็เดี๋ยวทำคลิปลงมาเรื่อยๆเลย จะเป็น4คลิปน่าจะเป็นลงวันละ2คลิปก็คือวันนี้จะลงเป็นคลิป auto แล้วก็คลิปปั๊ม EXP นี่จบแล้วโอเควิธีหยุดตัว auto ก็ให้เราไปที่หน้าเดสก์ท็อป แล้วกด Shift แล้วก็ F2 นะผมนี่มันก็จะหยุดเองอย่าลืมเอา ที่เราทับลูกศรเดินหน้าออกด้วย นี่ แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวมาดู EXP ที่ได้กัน นี่โอ้โหตาละ16,000แต่เปอร์เซ็นต์คูณของผมไม่เยอะนะแต่ผมมีตัวช่วยที่ทำให้ได้ EXP เยอะไม่ใช่โปรแกรมโกงแน่นอน นะครับผมโอเคเท่านี้พอขอบคุณมากหัวห้อง แล้วก็ที่สำคัญเราอย่าลืมตรงนี้เลยกดที่ตั้งค่าแล้วก็ปิดการเชิญด้วยเผื่อเพื่อนชวนเรามาแล้วเรากด enter เข้าไปแล้วมันจะย้ายไปห้องอื่นแทนที่จะได้ปั๊มต่อแล้วก็เสียโอกาสที่จะได้ปั๊มไปนะครับผม ก็ อาจจะมีเท่านี้ไหม น่าจะมีเท่านี้แหละก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำต่ออีกสักพักหนึ่งลงวันนี้เหมือนกัน เป็นคลิปสอนวิธีหา EXP ได้เยอะ ตัว auto ก็ปรับแค่นี้ไม่ต้องปรับอะไรมากกว่านี้เลยหรือใครจะปรับก็ได้แล้วแต่ อ้อเดี๋ยวสอนวิธีเป็นหัวห้องด้วย วิธีเป็นหัวห้องนะผมก็ เดี๋ยวเราสร้างห้องส่วนตัวมาก่อน โอเค สมมติเราสร้างห้องมาแล้วส่วนตัว วิธีการเป็นหัวห้อง ก็ กดสามารถคลิกเหมือนเดิมแล้วก็ปรับเหมือนเดิมเลยกดชิปค้างไว้นี่ ก็ลากขึ้นมาโอเค แล้วก็ให้มันโฟกัสที่ F10 นะผมอาจจะโฟกัสได้ไม่เต็มก็ให้มันโฟกัสไป F10 โอเค ทีนี้ก็ อ้ออันนี้แบบนี้ก็ได้แต่ผมผลิตเอาอันนี้ดีกว่าถ้าเป็นหัวห้องแนะนำให้ปรับ อ่ะโอเค เมื่อกี้ตัวโปรแกรมอ่านคลิปมันหยุดไปเองนะปรับเป็น F10 นะผมแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น 100 ปรับไปเอาสัก5ครั้ง แล้วก็คราวนี้เรามาทำเป็น ESC ต่อ เผื่อกันอะไรขึ้นมา แล้วก็ปรับเป็น Enter ตรงนี้ Enter Enter โอเค100เหมือนเดิม นี่ แบบนี้ แล้วก็ Enter เพิ่มไป2ครั้ง แล้วก็เพื่อกันไม่ให้หัวห้องเราหลุดเราตั้งมาโครคำพูดอะไรก็ได้นี่อันนี้นะผม ก็ มาโครคำพูดของผมจะเป็นปรับเป็น F1 ก็ได้อะ F1 F1 โอเค101แล้วก็ F3 101โอเคแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงนะผมปึ๊บ F ไปครั้ง แล้วก็อ๋อผม จะตั้งมาโครคำพูดเป็น2อันก็คืออันนี้จะเป็น 3,000 นี่ดูนะ ปึ๊บนี่กดไว้ลีลาแล้วก็ F1 แล้วก็ F3 แล้วก็ โอเค โอเค ผมต้องขออภัยด้วยนะผมก็ พอดีว่าพอกด F10 แล้วคลิปมันจะหยุดเป็นช่วงๆใช่ไหมมันก็น่าจะเห็นว่าคลิปขาดๆหายๆโอเค ผมเพิ่งสังเกตนะครับผมนี่กดพักคลิป โอเค ถ้ากด F10 มันจะพักคลิปผมลืมไปผมขอโทษครับผมก็เอาง่ายๆก็คือตั้งตามนี้เลย เดี๋ยวนะครับผม นี่ตั้งตามนี้เลยที่ผมบอกไป ตามนี้เลย F10 5 ครั้ง ESC Enter 2 ครั้งแล้วก็ F1 กับ F3 เพื่อกันไม่ให้หัวห้องหลุด นะครับผมนี่ตามนี้เลย โอเค เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยคลิปอาจจะดูแปลกๆไปบ้าง ก็ ตามนั้นนะผมอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะผม อ๋อไม่ใช่สิ เดี๋ยวไอ้นู้นไว้อีกคลิปหนึ่งโอเค งั้นถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม See you.